กราบสวัสดีกับบรรดาพี่น้อง YouTube พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับเนาะ ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม วันนี้ก็อยู่กับเฒ่าซิ่ง new version นะครับเนาะ โอ้อันนี้อย่าง มะเขืออะไร มะเขือ มะเขือคืน เออมะเขือคืน งามจัง ต้นงามมาก ก็ อยู่กลาง ทุ่งเนาะอยู่กลางทุ่งนา มาหาเก็บไอ้ ฮากผักชีฮากผักป้อมนะครับเนาะ นี่เป็นนาข้าวเพิ่น นาข้าวข้าวนาปรังข้าวนาปรัง กำลัง ออก รวงยัง บ่พร้อมเทื่อเนาะ ยังบ่พร้อมเทื่อ เก็บเรียบร้อยละ รากผักชีเนาะ เก็บเป็นที่เรียบร้อยก็เลยมาเอา ยอด ใบตองกล้วยอ่าใบตองกล้วยเนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ลำห้วยเนาะ ลำห้วย รกมากๆมันเป็นเครือไอ้เนี่ยมันเลยรก เถาวัลย์เนาะ นี่ผักชี ผักชีหว่านใหม่ ผักชีหว่านใหม่เนาะออกมาต้นเล็กๆ หุ้นที่เราไปเก็บแหกก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ต้นใหญ่ๆนี่ ถอนที่ซากต้นเนาะ ที่เพิ่นถอนไปแล้วเราก็มาเอาแถวขี้ซากมันเนาะ ต้นจันงามจันงาม เพิ่นถอนยังบ่หมดจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าก็จะมาถอนต่อไป น่าจะหมดพรุ่งนี้ นี่ละที่รถนี้เนาะ เก็บได้เรียบร้อยละ ผักกาดจ้อนี่มันไม่ได้ขายกันนี่
หมูมันบ้านไว้ เอาไว้กินนี่
อืม
เกลากไว้มันเก๋หมดเลย
อืม มกวางเลี้ยวนี่มก เราขายได้เนาะ นี่ก็จะเป็นผักกวางตุ้งเนาะครับเนาะ ผักกวางตุ้ง จอผักกาดจอบ้านผมฮ้องผักกาดจอเนาะ แค่แก่เกินล้ำไปละ แต่ก็ เก็บไปกินไปแกงไปจอนี่ได้อยู่เนาะ แดดร้อนจัดเลยวันนี้ นี่อันนี้ผักขึ้นช่าย ขึ้นช่ายหรือว่าบ้านผมฮ้อง ผักกำปืน บ้านผมฮ้องผักกำปืน นี่ เจ้าของก็จะมา อ่า ถอนหญ้า นั่น เอ๊ะนกตัวนี้มันอย่างไรเนี่ย มันมีไข่แถวแถวนี้ก็ว่าใด นั่น มามาอุ้ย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  <laughs> เออมา มา เออ ผักขึ้นช่ายผักขึ้นช่าย ไป เดี๋ยวไปดูผักป้อมผักชี ไปทางนี้ ไอ้ที่มันสวยๆที่ดีกว่าเนาะ ไปพี่น้องเอามาดู นี่ เขาก็อย่ามาเก็บแถว ที่เพิ่นถอนไปแล้วเนาะ ที่เพิ่นถอนไปแล้วอันใดที่มันยัง ต้นใหญ่ๆรากใหญ่ๆเขาก็จะเอาเนาะ นี่ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ากิโลหนึ่งน่าจะสี่สิบห้าสิบบาทเนาะ ผักชี สวยงาม พอดีพอดีบ่แก่เกินไปแล้วก็ บ่อ่อนเกินไปเนาะ พอดีพอดี นี่ คือเจ้าของเพิ่น คนซื้ออ่ะ เจ้าของคนซื้อเพิ่นถอนไป หลายละเนาะ ก็เหลือนี่ อีกบ่ค่อยเยอะเท่าใดละเหลือน้อยเดียวเนาะ พรุ่งนี้แหมวันหนึ่งก็ถอนเสร็จหมดละ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ อ่าก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเฒ่าซิ่ง new version ตัวเนาะครับเนาะ ที่บ้านละเนาะ เออเวลาก็บ่ค่อยมี เดี๋ยวต้องไป ทำภารกิจให้หลายอย่างหลายอันอยู่เนาะ ไปเราก็จะกลับบ้านละ ก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะก็ขอ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เฒ่าซิ่งไปก่อนขอบคุณแล้วก็ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย